ครับวันนี้ผมมาสอนเรื่องวิธีการทำ ดูดซับหรือทำตัวให้อึดขึ้นนะ นี่คือดูดซับตรงนี้นะครับ ร้อยแปดสิบสี่ ที่ทำตัวให้อึดต้องมีดูดซับที่เยอะ แล้วก็ความต้านทานที่เยอะนะ ต้านความเสียหาย เห็นไหมครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าน้อยมาก เราหาดูดซับได้จากที่ไหนบ้างนะครับ หนึ่งเลยปีกนะครับ ปีกผมได้มาสี่สิบห้า แล้วก็วิญญาณนะครับ นี่จำเป็นมากๆเลยนะครับ ได้ยี่สิบสี่ แล้วก็ มาดูที่สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์ขี่ สัตว์ขี่เนี่ยปลุกตื่นสัตว์ขี่ให้ได้มากที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ ดูดซับความเสียหาย ลดความเสียหาย อันนี้ขั้นสามนะครับ ขั้นสองได้สี่ ขั้นสามได้สี่ ขั้นต่อไปได้อีกสองนะครับ ขั้นละสองนะ พยายามปลุกให้มันได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ดูดซับโล่นะครับ โล่ดูดซับนี่เห็นไหมครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลด damage โล่อีก สามสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีความจำเป็นมาก แล้วก็อันนี้นะครับ ลด damage โล่อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะหาได้จากชุดแฟชั่นอีกนะครับ เครื่องประดับก็ได้นะครับ เครื่องประดับจะมีดูดซับเห็นไหมครับ ซ่อนไว้อยู่ดูดซับ ห้าจุดสิบ ดูดซับสี่เห็นไหมครับ แล้วก็ดูดซับห้า ดูดซับสี่ พวกนี้นะครับ จะทำให้เราอึดขึ้นมากๆ แล้วก็ วิญญาณดาว อันนี้ แล้วแต่คนทำนะครับ มันได้โบนัสป้องกันก็ช่วยให้อึดขึ้นนิดหน่อย แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็น ชุดแฟชั่นนะ ชุดแฟชั่นจะมีวิญญาณ ตัวนี้นะครับ อันละสามร้อยเพชรสีฟ้าจำเป็นมากๆ ลองไปซื้อดูนะครับ ผมใช้สองอันเลย ได้ดูดซับห้า เนี่ยเห็นไหมครับ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันเยอะมากๆครับ ส่วนคนที่ยังไม่รู้วิธีทำเสริม ออฟตรงนี้นะครับ ดูดซับเล็กๆข้างล่าง แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะมาสอนวิธีทำ เจาะนะครับ บอกวิธีหาเจาะ